เคยไหมที่เรานอนไม่หลับอะแต่ไม่ใช่ความเครียดนะแต่มันคือนอนไม่หลับเพราะว่ากูอยากให้พรุ่งนี้เร็วๆอะเพราะตอนนี้มันรู้สึกมันกับชีวิตมากมันเหมือนเรารักชีวิตเราอะเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าคุณจะสำเร็จอะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะคุณบอกตัวเองได้หรือเปล่าว่าคุณรักอะไรในตัวตนของคุณพอเราเริ่มเปลี่ยนนิสัยค่อยๆเปลี่ยนทีละนิสัยเล็กๆที่เราไม่ดีอะจากคนกินไม่ดีเรากลายมาเป็นคนกินดีจากคนที่นอนไม่เป็นเวลาเราเปลี่ยนมาเป็นคนนอนนอนเป็นเวลาจากคนที่เคย hang out เราค่อยๆตัดค่อยๆหยุดค่อยๆเลิกสมัยก่อนผมเอาทุกอย่างนะเราอย่าปาปิ้งคือเอาทุกอย่างแต่เราค่อยๆค่อยๆหยุดมันได้อะนิสัยที่มันไม่ดีอะนิสัยที่ใช้อารมณ์ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ทุกอย่างแล้วพอเราคุมมันได้พอเรามี self control ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะโหตอนเนี้ยเราโคตรรักตัวเองเลยพอเราเชื่อมั่นในตัวเองใช่ปะพอเรารักตัวเองแล้วอะเราจะกลายเป็นคนที่ทำอะไรเราก็เราก็ประสบความสำเร็จอะง่ายๆเลยเหมือนวันนี้คุณทำอะไรแล้วคุณมั่นใจอะกับคนที่ทำอะไรก็ไม่มั่นใจอะแตกต่างกันปะ
ต่างกันมากครับผลลัพธ์ต่างด้วย
ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกเลยครับ
อืม
อยู่ที่ข้างในของเราล้วนๆเลย
อืม